Harley Davidson Road King Special 114 รถปี 2020 วิ่งน้อย 8,300 ไมล์เท่านั้นนะครับ มาดู Road King เข้าใหม่นะ มากับสีดำ Vivid Black นะครับ สวยงามนะครับ คันนี้สภาพดินเนียนเลยนะ แต่งมาคุ้มค่านะครับ เรามาเริ่มต้นที่ท่อนะครับ ได้เป็น Vance & Hines Eliminator 400 นะครับ มาฟังเสียงกันตอนท้ายนะ สภาพยางสวยงามนะครับ กระเป๋าคันนี้มีมา 3 ใบนะ กระเป๋าหลังเสริมมาครับ HD นะ ไล่มานะครับ สวยงามเลยนี่มีที่พิงหลังมาให้ด้วย crash bar นะครับ HD กันกระเป๋ามีมาเรียบร้อยสภาพตัวเครื่องเนียนๆเลยนะครับ สวยงามนะน็อตเดิมหมดนะครับ รถไม่เคยเกิดอุบัติเหตุนะ มีบังลม HD นะครับ crash bar HD นะ ดูความสะอาดตัวรถใกล้ๆนะครับ เนียนๆเลย มีการ์ดออยล์ HD นะครับ ปั๊มเบรกดิสเบรกสวยงามนะ สภาพตัวรถเนียนๆนะครับ ไล่ขึ้นมาเนี่ย ชิวหน้าทรงสูง TWM นะครับ ไฟหน้าเป็น LED นะ สวยงามนะครับ มาดูฝั่งนี้กันนะ เนียนๆเลยนะครับ สภาพตัวเครื่องไม่มีลอกนะ สายหัวเทียน Screaming Eagle นะครับ แข็งสวยๆ มาดูท้ายรถกันบ้างนะ นี่ครับ ไฟท้าย สวยงามนะครับ คันนี้นะ ไฟท้ายพร้อมไฟเลี้ยวในตัวนะครับ มีไฟเสริมมาด้วยนะ รถน่าขี่มากนะครับ เบาะตึงๆ สีดำ Vivid Black ไร้รอยนะครับ แล้วก็วิ่งน้อยด้วยนะ 8,377 ไมล์เท่านั้นนะครับ แล้วก็มีชุดยกแฮนด์ของ Kraus นะครับผม ปลอกแฮนด์ Hart Luck นะ แล้วก็ประกงประกับสวยงามนะครับ ไม่มีลอกนะ แล้วก็ตัวนี้มี cruise control มาเรียบร้อยนะครับ ขับขี่สบายเลยนะเวลาออกทริป ขอฟังเสียงเครื่องหน่อยครับ ตัวรถเนียนๆพร้อมใช้งานเลยนะครับ เราตั้งไว้ที่ 139,000 บาทเท่านั้นนะครับ ราคาป้ายแดง1.5 ล้านนะครับ ยังไม่รวมของแต่งนะ ประหยัดไปเกินครึ่งล้านนะครับ คุ้มค่ามากๆนะคันนี้ ข้อมูลตัวรถช่องทางการติดต่ออยู่ด้านล่างคลิปแล้วนะครับ ขอบคุณมากครับ